ผลฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป C นัดที่ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมา เบลารุสพ่ายเดนมาร์ก 0-6 สกอตแลนด์ชนะกรีซ 3-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป C นัดที่ 3 จ่าฝูงเป็นของเดนมาร์กมี 7 คะแนน ที่ 2 เป็นสกอตแลนด์มี 7 คะแนน ที่ 3 เป็นกรีซมี 3 คะแนน และที่ 4 เป็นเบลารุสมี 0 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป C นัดที่ 4 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 5 ทุ่มตรง สกอตแลนด์พบเบลารุส คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมตี 1:45 นาที เดนมาร์กพบกรีซ กรุ๊ป G นัดที่ 6 และนัดที่ 7 เมื่อคืนที่ผ่านมา ฟินแลนด์ชนะลิทัวเนีย 2-1 มอลตาพ่ายเนเธอร์แลนด์ 0-4 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป G นัดที่ 6 จ่าฝูงเป็นของเนเธอร์แลนด์มี 13 คะแนน ที่ 2 เป็นโปแลนด์มี 10 คะแนน ที่ 3 เป็นฟินแลนด์มี 10 คะแนน และที่ 4 เป็นลิทัวเนียมี 3 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป G นัดที่ 7 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 5 ทุ่มตรง เนเธอร์แลนด์พบฟินแลนด์ คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมตี 1:45 นาที ลิทัวเนียพบโปแลนด์ กรุ๊ป H นัดที่ 6 และนัดที่ 7 เมื่อคืนที่ผ่านมา ออสเตรียชนะซานมาริโน 10-0 ไซปรัสเสมอบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา 2-2 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป H นัดที่ 6 จ่าฝูงเป็นของออสเตรียมี 23 คะแนน ที่ 2 เป็นบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนามี 13 คะแนน ที่ 3 เป็นโรมาเนียมี 7 คะแนน และที่ 4 เป็นไซปรัสมี 5 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป H นัดที่ 7 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2 ทุ่มตรง ซานมาริโนพบไซปรัส คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมตี 1:45 นาที โรมาเนียพบออสเตรีย กรุ๊ป L นัดที่ 6 และนัดที่ 7 เมื่อคืนที่ผ่านมา สาธารณรัฐเช็กเสมอโครเอเชีย 0-0 ฟาโรไอแลนด์ชนะมอนเตเนโกร 4-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป L นัดที่ 6 จ่าฝูงเป็นของโครเอเชียมี 13 คะแนน ที่ 2 เป็นสาธารณรัฐเช็กมี 13 คะแนน ที่ 3 เป็นฟาโรไอแลนด์มี 9 คะแนน และที่ 4 เป็นมอนเตเนโกรมี 6 คะแนน โปรแกรมฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกโซนทวีปยุโรปกรุ๊ป L นัดที่ 7 คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 5 ทุ่มตรง ฟาโรไอแลนด์พบสาธารณรัฐเช็ก คืนวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมตี 1:45 นาที โครเอเชียพบยิบรอลตาร์กราบขอบพระคุณที่รับชมครับ